กระทิง
นี่ไงรถเนี่ยมึงเห็นไหม
เดี๋ยวมันไม่ชนหรอกแค่พังนิดเดียวเองนี่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายอะไรเออถ่ายแล้ว
เป็นรถที่มีสมรรถนะการขับเคลื่อนสูงถึง กันที่ว่าหำของคุณต้องกระดอนไปกับอารมณ์ของมัน Yamaha เอ วี เอ็กซ์ รุ่น แปดเจ็ดสี่ สมรรถนะการขับเคลื่อน สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อวินาทีเป็น รถมอเตอร์จักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมกันในอนาคตนี้ เป็นแรงขับเคลื่อน สอง กิโลกรัมต่อวินาทีอย่างที่บอกไป เป็นรถคันใหม่จะสังเกตได้ว่าไม่มีรอยถลอกหรือการปรับแต่งเลยสักนิด เป็น รถรุ่นใหม่ที่เพิ่งถอยมาจากโรงงานเอ่อเอ่ออ่านว่าอะไรวะแบมบู
แบมโบ้
แบมโบเป็นโรงงานผลิตรถยนต์เกรด เอ เอ่อมันกูมั่วหรือเปล่าเลย
เออถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น
มั่วละ
กระจกที่หักง่ายผมจะสาธิตให้ดูด้วยการหัก
อย่าอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
ดูจากเข็มไมล์นี้เป็นการออกแบบที่ได้จากการออกแบบนาฬิกาของคาซิโอถ้าคุณเอาไอ้เข็มไมล์นี้ไปทำนาฬิกามันจะเป็น อะไรที่ เอ่อคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เป็นวัน อาทิตย์ที่อากาศดีที่จะมาถ่ายวิวสวยๆกับรถ Yamaha เอ วี เอ็กซ์ Yamaha เอ วี เอ็กซ์ ในอากาศอุณหภูมิ สามสิบ องศาลมแรงจากทิศเหนือกระทบกับไข่ของคุณทำให้รู้สึกว่า มันช่างปวดรวดร้าว เอ วี เอ็กซ์ จักรยานยนต์สำหรับคนที่มีหำอย่างคุณ คนที่จะท้าทายหำกับเราต้องมาลองขึ้น เอ วี เอ็กซ์ หำของคุณมีความแข็งกระด้างแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณได้มาเจอกับ เอ วี เอ็กซ์ คุณจะได้รู้สึกว่า หนังหำของคุณไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้แม้แต่เล็กน้อยหำของคุณและอสุจิมันจะเปรอะเปื้อนตามเบาะ เบาะที่หยาบเหมือนกระดาษทรายจะขัดเกลาหำของคุณให้มีรอยเรียบยิ่งกว่าเดิม
ไอ้สัส
พอแล้วล่ะ